ค่ะกราบสวัสดี FC ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อยนต์ค่ะพี่น้อง พ่อยนต์งวดวันที่ 1 กันยายน 68 นั่น พ่อยนต์ให้59ค่ะพี่น้อง ให้549เฮาก็ตัดให้ก็คือ มี59นำกะกลับหัวลงเป็น56ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือเลขพ่อยนต์นะคะ บ่ <coughs> 6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะเฮาก็เว้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน คันกลับหัวจะได้56ตรงๆค่ะพี่น้อง ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 พ่อยนต์ขอเน้นตัวเดียว จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อยนต์
สวัสดีครับ
กะว่างหนึ่งหันน่ะเลขกลับหัว
มันก็
เลขเจ้ากลับหัว เจ้า
<laughs>
ให้59
ตีลังกาติ
ตีลังกาเพราะว่า549ข่อยเลยตัดให้มันเลยได้59นำ
แม่นอยู่
มันตีลังกา
เฮ็ด
เลขตีลังกาดีดีเนาะงวดว่างหันมีแต่ผู้ตีลังกาเลยค่ะแม่น6กับ9มันก็ตัวเดียวกันเฮาก็ว่าอยู่แล้วมันก็จะเป็น56ตรงๆเลย
แม่นอยู่ อันนี้
มันก็จะเข้า
นี่มัน
56ตรงๆเลยคันผู้ซื้อกลับ
ตีลังกา มาตีลังกา ฝันจังได๋
<coughs> งวดว่างหันเลขตีลังกาเด้อพี่น้องเด้อเลขพ่อยนต์ตีลังกานะคะ นี่ค่ะ59เลขออก56โตเก่าพี่น้อง กลับหัวลงเด้อของพ่อยนต์มีผู้ใดถือนำก็ดีใจนำเนาะคันกลับหัวลงก็เป็น56ตรงๆนะคะ พี่น้องกะมีพี่มีน้องกับบางคนก็สิฮู้จักอยู่ติเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกัน
เด็กตีลังกาลงนี่ติ
จ้าเพราะว่าฝันได้549ป๊าดไปซื้อแต่549ได้ข่อยก็เลยซื้อแต่59 56ข่อยบ่ซื้อ
โอ้กันคักโอ้กันแน่
ก็สิบ่ซื้อหยังบัดตีว่ามันโตเก่าเลยบ่ซื้อ56ก็เลย31ก็เป็นเลขที่มันบ่ค่อยออก
แม่น
13เลขบ่งามก็บ่ซื้อ
แต่ว่าผมว่ามันจังซี่ที่เห็นบ่ยันผมว่าเลขนี่มีศูนย์มีห้าอยู่เด้งวดนี้
นี่ล่ะ
พอฝันยามใดเกิด ว่าตั้งแต่ตีนเจ้าของแต่ตีนเจ้าของบาดอยู่เนี่ยก็เป็นหาเป็นศูนย์อยู่แล้วบ่
เอาบัดนี้
บัดมาแบ่งเนี่ยกันอีกไหม
เต้
เจ้าแค่ที่เจ้าของเดี๋ยว1,000แม่ โอ้ย1,000กูหลายกูสู้หลายแต่ว่าซั่นพูดคืองามแล้วว่าซั่นแล้วพูดนำเขามาแบ่ง
อืม
เขาเลยฟันกระดูกให้มึงจะได้นี่ติว่าซั่นเอ้านั่นมึงพอใจไปเออพอใจแล้วว่าซั่นว่าได้500มาเบิ่งแล้วมันห่วย
มันก็ตัวเดียวกันนี่เลย
โอ้ย
ก็ตัวเก่าเนี่ยล่ะ50
มันดิ กูฝันว่าตีนกูมือกูมันก็เป็นหาเป็นศูนย์อยู่
มันออกจากเทียไป50
บัว บัดนี้เมื่อฝันว่าแบ่งเนี่ยอีกมันก็สิบ่เป็นหาเป็นศูนย์อยู่บ่หาศูนย์
โอ้ย
อยู่บ่ซั่นดอก
แต่นายเนาะ เขียนจังไดยังเขียน64วันนี้แม่เนาะพศ68มันสิออก64พี่บ่หือ <coughs> เง็ดหลาย ข่อยก็เลย
64สิบ่เป็นล่างบ่ว่าติ
<laughs> อย่าไปนำข่อยเด้ออันนี้ข่อยเขียนผิดข่อยได้เว้าลิ้น
เขียนย่นแต่พ่อสอบ่อยากเฒ่าตัวนี้
เอา อันนี้เว้าใหม่เด้อบาดนี้
บ่อยากพยายามเฒ่าตัวนี้ จน บ่อยากเฒ่าตัวย่นขึ้นย่น
ถามเป็นทางการก่อนวางหันบ่หันถาม ได้บัดนี้สิถามเป็นทางการ งวดประจำวันที่16กันยายน68นี่ ฝันว่าจังไดก็เว้าใหม่กันน่ะ ฝันเริ่มแรกเลย เจ้าฝันเริ่มแรกเลย งวดนี้ละ ว่างหันเจ้าเว้าไปอยู่แต่ว่า อยากให้เพิ่นฟังอีก อยากให้เพิ่นฟังอีก พอข่อยบ่ทันถามข่อยเลยอยากให้เพิ่นฟังอีก
งวดนี้ติงวดไปนี่
เออเออนั่นแหละ
ฝันว่าตีนเจ้าของบาด
อืม
บาดเลยเป็นศูนย์อยู่ใจกลางตีนเลยสองข้าง บัดนี้ พระ เป็นพระแม่นหยังนี่ล่ะคันว่าเป็นพระมันบ่ใส่คลุมขาวคลุมเหลือง เลยพากันนั่งอยู่ก็เลยว่าเจ้าของมันนั่งกุมตีนอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้า ค่ะ
บ่ไปบิณฑบาตบ่ว่าซั่นบิณฑบาตแม่งจั่งใดว่าซั่นดอก
ค่ะ
ฮ้องบักแฮงนี่ กูบ่ไปเด้อพากันไปโลดเลยว่าจั่งซี้
เจ้าได้บวชนำซั่นบ่ในความฝันน่ะ
บ่
อืม
มานั่งเป็นโยมอยู่นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าซุมส่วนมันนั่งอยู่จั่งซั้น
จ้า
บ่ไปบิณฑบาตบ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ
บ่บิณฑบาตแม่จั่งใดว่าซั่นดอกฮ้องบักแฮงนี่
<laughs>
สูไปโลดกูบ่ไปดอกสูเห็น
ตีนบาทเป็นวงกลม
สูเห็นตีนกูบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอกตีนบาดวงกลมอยู่สองข้างอยู่กลางดิ
อ๋อ จ้าจ้า จ้า
ได้นั่งลูบตีนเจ้าของอยู่จั่งซี้ล่ะอุ้มตีนเจ้าของจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
บัดนี้มันย่างได้บัดนี้ ย่างขึ้นมาบัดไปเห็นเขาขาเนี่ย
อ๋อ
แบ่งเนี่ยกันบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอยู่
จ้า
อ๋อไป1,000ว่าซั่นห้วย1,000กูบ่มีเงินเดือนให้เด้สู
อืม
สูคือให้กูเป็นพันว่าซั่นดอก เอากูเอาแบ่ง500เอาว่าซั่นดอกเขาเลยแบ่ง 500
อืม เขาเลยแบ่งให้ 500
แบ่ง 500เลยเอา 500นั่น
อืม
บัดนี้เขาเลยฟันกระดูกให้กระดูกหน้าเอิกมันนั่นฟันเครื่องปกเอาพอใจไปเออพอใจแล้วได้หลายแล้วกูเลยว่าจั่งซี้บัด
อืม
เลยถือ
อืม
เอาเนี่ย จักยาวจั่งใดบุเลยสะเดือดสะดือขึ้น
<coughs> อืม
ว่ามันฝันยาวอยู่งวดก่อนฝันบ่ยาวจักเที่ย
จ้า
งวดนี้มาโอ้ยกูฝันยาวตัวนี้ว่า
ฝันต่อเนื่องเลยเนาะ
ฝันตอนเนี้ยมาเว้าสู่หลานฟังอยู่วันนี่
อืม
ว่าแม่มึงถูกเลข แม่ใหญ่กับแม่มึงต้องถูกเลขเด้อว่า
อืม
อีนางหน่อยว่า
คันฝันดีปานนี้คันแม่นซื้อเลขมันก็สิถูกเลขนั่นแหล้ว
จังว่ามันสิบ่
แต่ว่าพอบ่ทันได้เลขตัวใดมาแม่นบ่
เลขตัวเลขติ
แม่นบ่ทันได้คิดตัวใด
บ่ คิดตัวใดแต่ว่า คันมันซื้อมีแต่ซื้อ50นี่แหล้ว
อืม
500นี่แหล้ว ศู
500
แม่น เลข
เพราะว่าตีนเจ้าบาทเป็นวงกลมว่าติ
ในวงกลม
มันก็ศูนย์อยู่แล้ว
ก็บัดนี้ ก็มาอั่น แบ่งเนี่ยกันคนละ500อีก
อื มเข้ากันเลย
มันก็เป็น500บ่มา
อืม
ก็เว้าอยู่อันนี้
มันก็เป็นตัวเดียวกันกับ500ที่ว่ามาแบ่งเนื้อเนาะ
มาแบ่งเนี่ยแหม
ตีได้ก็เป็น50
เนี่ยก็มันเอาอยู่แหมเนี่ยแหม
อืม
แบ่ง500ก็มันเอาอยู่แหมคันว่าโอ้ซัวไปโลดเลยก็สินั่นอยู่ดิอันนี้ถือเอาเลย
ถือเอาอยู่
ให้ถุงยาง ถือเอาเบิ่งเนี่ยอยู่โอ้ย
อืม
เนี่ยกูงามอยู่ดอกเว้ย ของสูก็งามอยู่ก็เลยว่า
ตีได้ก็5005แล้ว
นี่แหล้วจังว่านั่นล่ะ
อืม
แต่ว่างุ้มตีนเจ้าของดูสิแหม
ตีนก็5 นิ้วแม่เนาะ
งุ้มตีนเจ้าของนี่ บ่ไปบิณฑบาตบ่ซั่นว้ายฮ้องบักแฮงเลยดิ
อืม เอามืองุ้มตีนอีก
มืองุ้มตีนสูบ่เห็นตีนบาตกูบ่ว่าซั่นดอกเป็นวงกลมดิ
อื
ทั้งสองข้าง
เป็นเลขศูนย์เลย
อยู่กลางจังซี่
อยู่กลางตีน
นี่อยู่กลาง อยู่กลางตีนเล่นเลยงุ้มจังซี่เลย
505
นี่
มันสิว่า505ติพ่อบัดนี้
เกิดจังว่า เรียกเบิดมาฝันว่าเขาแบ่งเนี่ยให้ก็
อืม
ห่วย
ตัวเดียวกันนี่
มันก็ลงหาคือเก่าแม่มันก็สิ
อืม
50 555 00นี่บ่ว่า
อื ม มันก็มากับเข้ากันที่ว่า5005นี่แหล้วบัดนี้พี่พ่อเอ้ยบัดนี้
มันสิบ่ออกเลขกันคู่เลิศบ่น้อหมู่ซื้อแตกรุ่นๆมันซื้อ00นี่ถืออยู่บ่น้อวะ
<laughs>
เออ
เออ
ถือ
กะสิตีให้505นั่นแหล้ว
ได้กินย้อนแก่อยู่นี่แหละอยู่พุ่นก็เลย
อืม มันอยู่กลางไหมศูนย์อยู่กลางไหม
แม่น แม่นอยู่
อืม
อยู่กลางตีนเลยแม่
อืม
สองทางเลยดิ
ตีง่ายๆ
ม่อนมองกล้องเลย
อันที่บ่ตีมันก็เข้ากันที่500ก็คือ5005นี่ละ
แม่นกับ
อืม
ที่ว่าได้เนี่ย
จ้ะ
เนี่ยคันบ่เอาก็สิว่าอยู่ก็สิว่าโอ้ย
หรือจะเป็น00ไก่พี่น้องตัดเลนเอา
ก็สิบอก
อืม
ยายแอดอยู่ว่าโอ้ยบ่บ่บ่ก็สิว่าอยู่ดอก อันนี้เพิ่นเอาอยู่แม่เนี่ยแม่
อืม เอาเยอะอืมถือ
เอาอยู่ ย่างย่างได้จ้อยดิ ขามาย่างได้แล้วมา ห้วยเขาแบ่งเนี่ยกันตัวนี่ว่า อันนี้บึ้มบั่มบึ้มบั่ม
พอกะตีตัวนี้เนาะ
เขาแล้วให้แม่นเขาแล้วให้เลยดิเนี่ยบ่ว่าถามบ่นำเขาดิ
50 นี่ล่ะเนาะ
อ๋อไป1,000ถือมาเห็นบักนั้นแบ่งเนี่ยอ๋อ แบ่งกูเนี่ย500ก็กู500ดอกก็เลยว่า
จ้ะ
เลยมาบอกละเลยมาบอกหลานเมื่อวานนี่
เป็นได้ แต่ว่าอายุพอนำเด้อ อายุก็สิทำกันกับพ่อยัน
พอยัน
61 ปี ฝันดีจังสิคาเทียมันเข้าอายุ 61 ปีพศ
มันก็ดีบ่มันก็ดี นั่นอยู่แล้วอายุ0770นี่มันเคยออก เนาะ
พศ07คาเทีย FC เพิ่นถามคันฝันดีจังซี่อาจจะเกี่ยวกับอายุนำ
แม่นอยู่
พศนำ ก็เลยเขียนอายุไว้ให้ FC เพิ่นนำอยู่ดอก
งุ้มตีนของอยู่ซี่แหล้วตีนของบาทนี่ พูดส่วนไป
ตีนเจ้าของกะบาดอีก
แม่น
อยู่เกิดกับเจ้าของนะ
มือ เกือบบัดบ่นั่นอยู่ซี่ที่มือ
มัน เกิดเหตุกับเจ้าของ เลขก็อาจสิอยู่กับเจ้าของนำจังซี่นะ
จนได้ห้องบักแห้งพุ่นแล้วว่ายัน ห้องจนปาดกูว่า
ว่าเขาเลยคือกัน
บัดเมื่อคืนก็บ่ฝันโอ้กูคือบ่ฝัน
คันได้ฝันกับฝันยาวอยู่ว่าติ
เลยฝันก็ฝันเนี่ยฝันเมื่อก่อนนี่ดิ เมื่อวานเลยบอกหลาน
จ้ะ
น้องมึงแม่มึงถือเลขบ่แม่มึงก็ไม่ใหญ่เลยถือเลขว่าซั่นดอก
กะบัดนี้พอสิมักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
ก็มักเป็น50นี่แหละครับ
มัก50เนาะ
ครับ
เน้น50 เลย
เน้น 50
เน้นๆเลยคือ50พี่น้อง พศก็มี50คือเก่าพศ
ครับมันก็บ่หลายตัวหรอก
ให้เพิ่นตัดลิ้นเอา
ก็ฝันยาวอยู่แต่ว่ายังบ่หลายตัวมันอ้อมแหม เมื่อคืนบ่ฝันดิเมื่อคืน
คันบ่ฝันก็บ่ฝันเลยแม่นบ่
บ่คันบ่ฝันบ่ฝันเลยนอนแม่งกิ่งติ่งโลด คันฝันก็
ตัดลิ้นเอาเด้อพี่น้องสิบ่ตัดให้หลายตัว ตัดให้50กับ55เท่านั้น คือ00นี่ตัดลิ้นเอาเด้อค่ะเด้อ
เออบอกเพิ่นเนี่ย
00 10เด้อค่ะ ให้พี่น้องตัดลิ้นเอา07จังสิ25จังสิ27จังสิตัดลิ้นเอาอยู่ในนี้หมดล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะตัดมันสิหลายโตนะคะ เอา
มันตัดจับแซว
เพราะว่าพอกันนิ่นให้แล้วผู้ใดทุนหน่อย กะซื้อโตที่พอนิ่นให้คือ 5005ค่ะพี่น้องตัดลิ้นเอากะกลับไปกลับมาเอาเด้อค่ะ05ก็ได้เนาะเอาขอขอบคุณพอที่ให้แนวทางทางช่องนะคะย่านโทรศัพท์ฮ้อนอีกบ่แม่นหยังดอก
50โลด
มักสิลักหนีดีโทรศัพท์ อ่ะ นี่ก็คือ
บ่ตีลังกาทุกงวดนี่ก็
ค่ะ
คือโลดบัดนี้
เอา ให้เข้าอีกคือเก่าพี่น้อง เน้นๆ 50 นะคะ พ่อก็ได้สอนความฝันไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็คือเกิดกับเจ้าของก็คือเป็นบาดอยู่ตีนนะคะ อยู่กลางตีนเพิ่นเลย แอดก็เลยตี 505
โอ้ แม่นอีหลี
พ่อก็ว่า 505 คือกันอยู่ แล้วก็ฝันอีกว่าไปเอาเนี่ยนะคะ ต่อเลยเนาะค่ะ ฝันต่อกันเลย ไปเอาเนี่ย เขาปันเนี่ยให้เพิ่นพูดละพัน แต่ปันให้ 500 นะคะพี่น้อง หรือว่าจะเอาเข้าอายุพ่อ ก็เลยเอาอายุพ่อไว้ก็คือ 61 พ.ศ. ก็ 2507 นะคะ พี่น้อง โชคโชคหมานหมานนำพ่อยนต์ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะพี่น้อง เอา ขอฝากเป็นแค่แนวทางค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ หรือจะหาค่ากับข้าวก็บ่ว่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ